น้องเจมีไนน์แล้วก็น้องเบ็คกี้รีเบคก้านะครับแขกพิเศษนะครับของแบรนด์นะครับ Chanel คุณผู้ชม ที่ทั้งคู่นะครับได้เดินทางไปร่วมเข้าชมแฟชั่นโชว์คอลเลกชันนะครับ Fall Winter สองพันยี่สิบห้า นะคุณผู้ชม
จ้ะ
ซึ่งการมาชมโชว์นะครับของ Chanel ครั้งนี้นะที่กรุงปารีสบอกว่าเป็นครั้งที่สองนะครับของน้องเบ็คกี้นะ แต่น้องเจมีไนน์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของเจ้าตัวคุณผู้ชม
อื
แต่บอกเลยว่าออร่านะครับความเป็นซุปตาร์จากเมืองไทยไม่จมไม่หายไม่ตายกล้องของแท้คุณผู้ชม
ม
นี่เลยแค่ปรากฏกายหล่อมากอย่างน้องเจมีไนน์บอกเลยกับน้องเบ็คกี้เนี่ยพอถึงงานปุ๊บก็มีการโพสท่าทางแบบหันซ้ายหันขวาบอกเลยว่าลอดทุกมุมคุณผู้ชม
จ้ะ
และแสงก็บอกว่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บพับแบบว่าอลังการมากนี่เลยน่ารักมากคุณผู้ชม ส่วนลุคของแต่ละคนนะครับอย่างน้องเจมีไนน์เนี่ยเขามาในหล่อเรียบหรูนะครับแต่แฝงด้วยความเท่นะ ด้วย total look นะครับแจ็คเก็ตคุณผู้ชม มีการบอกว่านี่เลยสีขาวชุดปังมากนะจากคอลเลกชัน Spring Summer นะครับ สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ match เข้ากับกางเกงยีนคุณผู้ชมโห เอาไปเลย หนึ่งแสนคะแนนเต็มไม่มีหัก
ดูเป็นแบบคุณชายเนาะ
จริงดูสิขนาดโบกไม้โบกมือ
ลุคแบบโอ้โฮ คุณชายเรียบหรูมาก ดีมาก เออ ดูจับต้องได้ยากมากขึ้น <laughs> ใช่
ดีงามมากหล่อนะ
หล่อจริง ๆ หล่อจริง ๆ ค่ะ
ส่วนน้องเบ็คกี้นะครับคุณผู้ชม เธอก็มาในแบบว่าสวยเรียบหรูนะครับ ดุจลูกคุณหนู นี่เลยน้องเบ็คกี้ นี่ปรากฏการณ์คุณผู้ชมนี่เลยมาแบบว่าโทนสีชุดสดใสม่วงชมพูนะทำให้น้องเบ็คกี้เนี่ยดูหวาน
นี่
มีเสน่ห์มากคุณผู้ชม
ไม่ เออ แล้วความเป็น
ชวน
แล้วความเป็นผ้าทวิตไงจะส่ง่เสริมแบบทำให้เรารู้สึกแบบเหมือนเป็นลูกคุณมากยิ่งขึ้น
ใช
ความแพงอะไรใด ๆยิ่งโอ้โฮ
ครับ
ส่งเสริมกันไปใหญ่เลยนะคะ เป็นไงแม่ดูหน้าน้อง
ดีมาก แล้วคือแบบว่า
เป็นไง
match กับชุดแล้วก็ยิ่งแต่งลุคนี้คือแบบว่าสวยหวานดุจเจ้าหญิงนะหนึ่งแสนคะแนนเหมือนกัน
เออ อื ม
ให้ทั้งคู่ไปเลยคนละแสนคะแนนรวมเป็นสองแสนคะแนนนะ
เออ
บอกเลยว่าคุ้มค่าการรอคอยมากคุณผู้ชม แล้วก็สมมงนะครับ ความเป็นตัวแทนจากประเทศไทยคุณผู้ชม ก็บอกเลยว่าเป็นแบบว่าอีกสองคนนะที่แฟนคลับเขาคือว่า support ทุกผลงานนะครับรวมไปถึงไม่ทำให้ผิดหวังนะ แล้วก็รอติดตามนะครับผลงานของน้องเจมีไนน์แล้วก็น้องเบ็คกี้กันได้นะ ก็คือหลังจากนี้ก็มีมากมายทั้งซีรีส์นะครับรวมไปถึงงานอีวงอีเวนต์ต่างๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ ไปกดติดตามทุกช่องทางของน้องกันได้นะครับ แต่ว่าเราชอบทั้งทั้งคู่เลยลุค
ทางการเบ็คกี้เป็น brand am
อ่าน้องเบ็คกี้นี่เขาบอกว่าปังมากนะเดี๋ยวรอประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ เดี๋ยวจะเป็นแอมแบนใช่ไหม
Brand Am
brand ambassador
<laughs> Brand Am
มาลุ้นกันมาลุ้นกัน